ค่ะเขาแจมบอล เจมจิเจมจิเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้ผสมโดนเนวด้วย
อาเจมจิเร็วๆค่ะ
สอง
โอ้ เนอะมองกล้องนี้นะ
ขอหล่อๆได้ไหม
หนึ่ง สอง
เยอะที่สุดเท่าที่พี่เคยเห็นมาเลยเนี่ย
โอเค
ชอบมากเลยอยากแบบ
กล้องไหนไม่รู้แล้ว
ถ่าย
ถ่ายได้เลยค่ะกล้องไหนบอกถ่ายได้ค่ะได้ยิ้มไม่เป็นไรค่ะยิ้มกล้องเลยนะคะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวถ่าย
หนึ่งสองสาม
นี่ให้เด้อตัวที่จะเข้าแล้วนะ
เฮ้ยจะเข้าแล้วนะถ่ายพี่ประสบการณ์กับเจมมี่ถ่ายมาแล้วตาลอยเลย
ตลอดเลย
ไม่ได้ต้องเอาลงมาประมาณนี้ ต้องเอาลงมา พี่มีประสบการณ์กับ
เข้ามาเข้ามา
พี่หลิว
เข้ามาด้วย
ขึ้นข้างบนบ้างสิเพราะว่ามันยาวเกิน
ขึ้นข้างบนเลย
ย่อไม่ใช่ พี่โจนะ
เออเราไม่ถึงอะเราเตี้ย
เลือกเข้าไปสิ
ยิ้มไว้นะครับ
ใครเป็นคู่ให้มั่ง
แข่งแล้วแก กล้องได้ไหม
Take pictures. โอเคกล้องนี้ดีที่สุดหนึ่งสองสาม
กล้องไหนอีกกล้องพี่รองมาสวยกล้องไหนอีก
ครับ
กล้องพี่รองมาสวย
โอเคหนึ่ง โอเคโอเคทำไม หนึ่ง เยอะ โอเคหนึ่งสองสาม
ไม่บอกพี่ลองไม่เข้าไปเหรอ
อีกทีนะครับหนึ่งสองสาม
กล้องนี้กล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม
Look at my name tag.
ไปถ่ายไปถ่าย
หมดยัง หมดยังอีกดึงกล้องเขาอะ
เราจะดึงไหม
Just check out this dueling action over here.
หมดหรือยังดึงดึง
กล้องคุณ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เฮ้ยท่าธรรมดาด้วยขอแบบมีท่าได้ไหม มีท่าได้ไหม
ท่าได้ไหมอะ
I got like I got like seven
เชิญครับเชิญครับ
คนอยู่ข้างหลังเข้ากล้องมาเลยครับ อย่าอย่ายืนคุยอยู่ข้างหลังเข้ามาเลยครับ
หนึ่ง